ไม่ไม่ต้อง
โอเค อัดละ เออ โอเค เดี๋ยวผ่อนเสียง อ่ะ น่าจะได้ประมาณนี้
หายช็อตนะ
หายแล้ว พร้อม ลุย
ขอเกาะสวรรค์นะเจมส์ขอได้ด้วย
เฮ้ย มีหูหมาด้วยเหรอ หูกระต่ายเขียว อันนี้กางเกงเป็นเจ้าป่าแล้วเนี่ย
หันหน้าไปหาเออคนอื่น
อ่านำโดด คนนำโดดเลยนะ ไม่รู้จะลงไหน
ยังยังยังไม่ได้เข้าเกมใจเย็นๆนะกดแล้วตาล่าหากเธอ
ของควันขึ้นบิน
มันเดินไม่
ไปโรงไฟฟ้านะ
ฟ้าโอเคได้ครับ
จะรีบวิ่งเข้าเลย
เอาแม็กแล้วแฟนแม็กไปไหนอะ
ชาร์จแบตชาร์จแบตครับจัดไปครับผมลองดูหนัง
แม็ก ฮะ อ๋อ
damage ไม่ damage ไม่ไม่มี damage เลย <laughs>
อืม
โอ้มาถึงก็เจอ เอเค
เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปกดมาแบบอืมที่หนึ่งสองเกมเลยค่าติดกับค่าสิบสอง
ได้คนเดียวเหรอ
มา ไม่มี damage เลยไม่ไม่กดกับนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยพอนี้ไม่มี damage เลย
ส้ม เอ สิบสี่ไหมพร้อมของแต่ง
ไหนครับผมขอด้วย
นั่นอ่ะได้เลย
นี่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 เลย ตรงนี้เดี๋ยวมาร์คให้ เอ สิบสี่พร้อมของแต่ง
ไม่มีจอเลย
เอาปืนตุ๊ดก่อนก็ได้ตอนเนี้ย
อะไรนะปืนต้นคือปืนอะไรอ่ะปืนไหนอะ
อืมปืนที่ดังตุ๊ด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 อะ ลั่นช้าหน่อยปืนเนี้ยดังตุ๊ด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 ว่ะ <laughs>
ทำไม อยู่
มักงงงงเหมือนพี่ฟ้องเลยอ่ะ อืม พี่ฟ้องก็งงแบบเนี้ยแหละอะไรวะปืนตุ๊ด ไม่มีใครเข้าใจเราเลยอ่ะ
อืมเขายังไม่ได้เล่นไงถ้าเขาได้เล่นเขาถ้าเขาดูคลิปนี้เขาจะเข้าใจ <laughs>
ว่าแม็กหนูนี่ยิงให้ดู
นะ
เนี่ยยิงให้ดู ดังตุ๊ด เข้าใจไหม
ได้
ของไปไหนหมดเกาะเกอะ ไม่มีเกาะเกอะเลย
อ่ะตรงเนี้ยไอ้วนะ
ทำไม skin ปืนมีแต่กระบอกดำๆครับเนี่ย
เก็บไม่ได้อ่ะ mark ไว้แล้วไอวอลเก็บไม่ได้มันติดไอ้นั่นอยู่
อ่าเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
ติด cooldown
เดี๋ยวไปเก็บ
ไม่ได้เลย
ทิ้งกัน ใจฉันดีกว่าดาวที่ฉันนั้นขาดเธอ เธอจะอยู่ตรงใครมีของแต่ง เอ็ม พี ไฟว์ บอกด้วยเด้อ ใครเจอใครเจอ
คนสปริงมาระวังด้วยนะครับผมยิงแบะแตกไปตัวหนึ่งแล้วอะ
คนมาเหรอ
ใช่ใช่ที่ผมเนี่ยขอแก้ว
นะไอวอล
หาของแต่ง
อ้าว โอ้โหน้องกันไปคนเดียว
ผมยิงแตกไปตัวหนึ่งแล้ว
หาของแต่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ตามละ
เสียงเบาอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาปืนตุ๊ดไปชาร์จ
โอ้ติดติดติดกำพงกำแพงโอ้โอ้โอ้ติดกำแพง กระเป๋าหนึ่งก็ยังดี
ไปไหนต่อไปไหนต่อยังไม่มีหมวกเลย
ไป
เกาะแก้วกันเลยนะ
น้องปัง
แล้วให้กลับมาลงไฟฟ้าต่อ ไปฟาร์มเกาะแก้ว
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
ตรงนี้แตกตัวหนึ่งแล้ว
เราจะมาตาม รถ เราจะเป็นเด็กเด็กถือกระติกน้ำให้
ติดน้ำก็มา
อืม เชี่ยจริงโอ้โหอ๋อ
ทำไมคน
รอบนี้
ไม่คิดจะลดเลยเหรอ
แคมป์กันนะครับ
มันตาย มันตายสักคนยังประมาณสองคนนะตายประมาณสองคนสองสามคน
ใช่
เกิน
มีใครเอาเก็บ
เมื่อวานวง
ครับ
เมื่อวานวงสามคนเหลือสามสิบเอ็ดคน
คนเยอะ หากันไม่เจอแล้วมั้ง
ตัวนี้มีเกาะสอง
ตอน
ได้แล้ว ได้ไปเก็บ
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยเราวิ่งไปเก็บยังไม่ได้ ตรงนี้ของหายหมดแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ได้ยินผมเปล่าตรงนี้มีเก็บเสียงสองอัน
วิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็วเก็บของ
ใครได้ก่อนใครได้ปสามอย่างนั้นถ้าไล่ผมไม่เอาออกแล้วนะ
อืม
พวกพี่ได้ยินผมป่ะเนี่ย
ได้ยิน
เอาก่อน
เบา
อ๋อครับ
เอาก่อน
ได้ยินแต่เบานะ
อ๋อครับ
ได้ยินเบาฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าพูดอะไร
อ๋อ
อืม
เจอ เอ็ม พี สี่สิบ บอกเลยนะส้ม
นี่
เนี่ยเนี่ยเอ็มพีนี่เอ็มพีอยู่ตรงเอ้ย
เอ้ย โดนแล้วโดนแล้วโอ้ไม่ทัน
เอา ข้างบนสาม
ใคร mark mark กล่องได้ด้วยเนี่ย
เข้าเข้ามาเองอ่ะ
เฮ้ยมันยิงมันมันยิงมันยิงมาแล้วยิงมาแล้วข้างบนข้างบนบนเขา
เราไปคนละลายนะ
หาเอ้ยจะขึ้นบันไดขึ้นไม่ตรงบันได
อยู่บนเขา
เอามันไหม
พี่ระวัง ตรงนี้ระวังด้วยนะ
มันเห็นว่ะ อ่าระวัง ระวังอยู่
อืม
ไม่ใช่ซ้ายมือพี่อะพี่พี่อะไรนะเออ
แล้ว
เอ้า
ปืนลั่น
พี่มันหลักผมแล้ว
มาเหรอ
โอ้
เข้ามาแล้วเหรอ ไปไหน
อืม โอ้ย
โอ้ไม่
พี่หนีไปก่อนก็ได้
โอ้เต็มนั้นเลย
หนีไปก่อนก็ได้
เต็มโอ้โห
ยืนเรียงหน้ากระดานเลยสามสี่ตัว
จุกจุกจุกมาเตอร์จุกมาเตอร์
อืม
สลิงไปเลยพี่สลิงไปเลย
อืม
ไปเลย กลับมาไป
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วกำลังโหน ไม่รู้จะทันปะเนี่ย
ตายอีกแล้ว
สิ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับเฮ้ย
ไลค์กดไลค์กดแชร์
อย่าอย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไม่มีที่ปิดตูดเลย มีคนเดินอยู่ข้างล่างเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยโดดลงยิงไหมพี่โดดลงยิงโดดโดดโดด
โอ้โห
ข้างล่าง
มัวดูข้างล่างข้างบนก็มี
โอ้ เอาหน้า
ตายตายคาสลิงเลย
แบบ
โดด
แบบแบบคือว่าไม่ต้องเงยอ่ะ
ถาม
มัวแต่ดูข้างล่างเงยขึ้นมาตายคาสลิง เอา
แม่เหรอ
เอาไว้ เท่าไหร่
แม่เถอะ
โอ้รถสี่สองเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาห้าสิบ โอ้โหตีตีทีแรกเลยเหรอเนี่ย
ชุดชุดนี้มันมันมันเป็นเพราะชุดนะมาดูดู
ว่างั้นแหละ ไม่น่าเปลี่ยน
เออ
แต่แต่
ชุดเลย
ไปเปลี่ยนนะส้ม ไปเปลี่ยนชุดไปส้ม
คือถ้าถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอาจจะโคตรมหาก๊อตนะ
เอาไปดิ
แต่ต้องปิดปากสงสัย
แม็กไป
สงสัยเปิดหน้าแล้ว
แม็กไปใส่ชุดก่อนแม็กมาเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวปิดปากกัน เปิดปากแล้วแบบว่าคนเขา อันนี้ <laughs> ปิดปากแล้ว เปิดหน้าคนตกใจยิงรัวเลยปิดปากแล้วทีนี้
ต้องไปใส่ชุดเดิมอ่ะ
ไปโลด
แป๊บนึงนะครับ
มาชุดเดิมอ่ะ
ก็ต้องเป็นชุดเดิมอ่ะที่เล่นอ่ะเล่นแล้วมันก๊อตอ่ะ
อืมชุดแดงส้มไม่ใช่เหรอก๊อต
ชุดนี้ก็ก๊อตไม่รู้เหรอ
อืมไปเด็กงั้นก๊อตก็ไปเลิศ จะสี่ทุ่มละ โอ้โห เข้าหน้าจอมาเห็นปีก เห็นปีกคนนี้นึกว่าคนตั้งของไอวอลละ ตั้งอันนี้ละ หมอคนนี้เขาแบบ มีเครื่องหมายตกใจด้วย
จ๋ายังอัดอยู่ปะน่ะ
อัดอยู่เมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่เลยเพิ่งสิบนาทีอัดสักสองตา
ไม่ จะบอกว่าตัดคลิปที่ตัดคลิปที่แล้วออกได้ไหม
ทำไม
อายคนดูเขาป้า ตายที่แรกเลย
อ๋อไม่เป็นไรก็อัดต่อก็อัดต่อก็นี่แหละตี้แรกเดี๋ยวตี้นี้เราจะเป็นตี้ตี้ที่หนึ่งให้ดู เดี๋ยวตี้นี้เราจะเป็นที่หนึ่ง
อย่าพูดแบบนั้น
ใครดูใครดู เมื่อกี้วงมันเพิ่งวงแรกวงสองไม่มีใครตายเลย
ตรงฟ้าไงพี่
วงฟ้านะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าวงฟ้านั้นไปคาคาตูแล้วยิงหอยิงตัวไปวงฟ้า
ได้ครับ
อ้าว เดี๋ยวไอ้นั่นนี่เปลี่ยนหัว หนูจ๋าจะพา
พาตัวไปคาตู
เนี่ยโดด
ไปคาตูก่อนแล้วก็ยิง
คาตูซ้ายคาตูซ้ายซ้ายคาตูอ่ะ
เขาจะ
อ้าวเหรอ ไม่ได้ดูแผนที่
มา นั่นน่ะลงบีมาไปเลย
<laughs> มีมาแล้วคาตู
ลองมีมาก่อนไหมมีคนมี
เออลงบีมา
มีมาแล้ว
คนมา
โถ บอกไปคาตูแต่มุ่งหน้าไปพีค
<laughs> ไม่ได้ดูแผนที่เดี๋ยวตอนโดดก็ลืมดูแผนที่กดโดดก็กดเลยข้างหน้ามีคนนะ ข้างหน้ามีหนึ่งตี้ เฮ้ยมันลงบ้านจ๋าวะ ขอปืนก่อนได้ไหม ไม่มีไม่มีปืนกูไม่อยู่แล้วเข้าบ้านพร้อมมึงแต่กูไม่มีปืน เจอปืน คาตานะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านแอลบ้านแอล
โอ้ย โอ้ไต่อะ
มีปืนเหรอ
มันสวนขึ้นมา เฮ้ยระวังระวังระวัง
ไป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 อุ้ยอุตส่าห์มี อันนี้ได้ไปไปไปก่อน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 
มันยิงมันยิงได้ไหม
ไม่ถึงมันยังไม่ถึงมาชุบได้
เดี๋ยวยิงสกัดก่อน
มาชุบได้มาชุบได้มันมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs>
โอเควิ่งวิ่งก่อนนะวิ่งก่อนนะเรา
ใช่ได้ใช่วิ่งก่อนอย่าอยู่อย่าอยู่อย่านิ่งอย่านิ่ง เกือบจะไปตี้เลย
โอ้เมื่อกี้กำลังจะวิ่ง
ในนี้มียา
เมื่อกี้จะวิ่งมาดูเลย
เกือบจะไปตี้แรกอะ
ในเต็นท์มี
ไม่มีปืนนะมีแต่ปืนสั้นนะวิ่งหาก่อนไหม หาปืนก่อน
แม้แค่ปืนพกก็ไม่มีอะครับ
เออใจเย็นใจเย็นพวก
เออ
ดีนะมันยิงติดเอ้ยได้ปืน มึง ไม่เอาปืนพกมาทำไม
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ล้มล้มล้มมันล้มแล้ว
ล้มล้ม จุบไหน
ส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหน
โอ้มันวิ่งขึ้นมาบานเลย
ไม่ไม่ต้องของส้มชุบแม็กเลย
ชุบก่อนชุบก่อนเนี่ยไม่จะจะให้ส้มชุบจ่าจะซ้ำไอ้นี่ไง
อ๋อ
ซ้ำมาตาล่ากัน ส้มขอไอ้บอ
เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นมาบานเลยตัวนั้นเจ็บมากเลยนะ
มียา
เฮ้ยใครล้ม
โอ้ดาวอีกแล้ว ดาวเป็นว่าเล่นเลยโอ้ตายอีกแล้ว
ส้ม กันกันกันผมไม่ทันเหรอ
อ้าวชุบไม่ทัน
อ๋อโอ้มันดาวมันว่าเล่นเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ในโกดัง
เห็นตัวไหม
ส้มวิ่งอยู่บนตรงนี้ตั้งนานไม่ไม่ยิงไม่เห็น
ไม่ไม่เออไม่โดนดิ
นี่วิ่งเข้ามา
วิ่งมาโดน
แม็กแม็กเป็นอะไรที่มันชอบมาก ดาวแล้วดาวอีก
โดดเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยเลยก้าวแรก
นี่ไง
มีโกดังไหนครับ
โกดังเนี่ยโกดังหน้าเนี่ย วิ่งไปข้างหลังแล้ว อ้อมหลังอะเห็นไหมเห็นไหม
ใส่
ล้มไหมล้มไหม ล้มเดี๋ยวซ้ำให้
อ๋อเลยตายเดี๋ยว
สวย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 
ตายอย่างเดียว
โอ้โห
มันไม่เกี่ยวกับชูหรอก
ตาย
ปิดปากมาดีขึ้น เมื่อกี้แบบชุบแบบทุลักทุเลมากแล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้นะ
ปิดปากแม่ตี้นี้ต้องปิดปากเท่านั้นถึงจะอยู่รอด
เมื่อกี้แบบว่า
เกิน
ชุบแบบไม่คิดว่าจะเออจะชุบทันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรอดมาได้สองสามครั้งก็ยัง ดวงไม่ดีดวงไม่ดีเอาใหม่
ก็ เนี่ย ส้มส้มวิ่งวนอยู่ตรงไอ้วงกลมเนี่ยกี่รอบ มันไม่เห็นมันยิงเลยนี่โดดเข้ามาก้าวแรกร้อย
วิ่งอยู่สองรอบอ่ะ ไม่อยู่
น่าจะหมดตีแล้วเมื่อกี้
มีบอลลูนตกข้างล่าง
เห็นเขายิงกันอยู่ข้างล่าง
มันยังดาวอยู่
เดินมาดู
ไกลไหม
โดด
ไอ้เมื่อกี้มันยังดาวอยู่อะมันไม่แตกเลย
หวย
ที่มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังไม่มีปืนชาร์จนะ ใครเจอปืนชาร์จอะไรแนะนำบอกหน่อย
นี่ไงปืนชาร์จเนี่ย
ปืนอะไรปืนอะไรมา ไม่มีกระสุน
อืม มาเอาที่ส้มเนี่ย แม็ก
เอาได้กระสุนนะ
ผมไม่ไปสุดท้าย
อ่ะวิ่ง
ได้ไหม
ได้ได้มีก็
ได้ยัง
มีมีได้ได้มีกระสุนอยู่ เคลียร์ของก่อน ท้ายปืนหนึ่งกับสองโอเคประมาณนี้โอเค สามารถได้อยู่ ไปหาปืนใหม่
ช่วยชุบไม่ทันเลยอ่ะมันซ้ำแม็กอืม
รีบซ้ำเลยอ่ะ
ต้องเรียกมันมาปลุกเก็บตาล่าก่อนมั้ง
<laughs>
ตาล่ามีกอสีด้วย
วิ่งไปนู่นเลย พอปลูก
โอ้โหพี่เบอร์สามไม่ได้เล่นอีกละ
อยู่ปะเนี่ย
หืม
ยังอยู่ปะเนี่ย
ไฮแม็กกันเหรอ
ท่านผู้ชมเนี่ยยังอยู่ปะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย
ไม่รู้แต่ยังดูจ่าอยู่นะ ยังทำไปเยี่ยมมั้ง
เฮ้ยเอี้ยรถตกใจโอ้ใครขับรถวะ
ไม่ไม่ใช่ผมอะ
กันครับ
รถก็ไม่บอกตกใจหมด อุ้ยปืนลั่น
เอ้าเขารู้หมด ยิงเหตุกันกัน มีอัพเกาะตรงเนี้ย
อืมรู้แล้วนี่กระสุนเขียวนี่กระสุนเขียวไอ้กระสุนเขียวกระสุนเสียวเขียวแล้วล่ะ
เกาะสามแล้ว กระสุนเสียว กระสุนเสียวก็มา ใจเย็นสักเสาสามเสาสาม
เขียว
ไปไปฟาร์มข้างล่าง เสียง airdrop เหรอ เสียงพัดลม
เสียงพัดลม
นึกว่าเสียง airdrop เงียน
เสียงแอร์ดับ
เงียนมองใหญ่เลย เสียงเหมือน airdrop อยู่นะ มีคนไปวงฟ้านะ เพราะเครื่องดีดมันดีดไปวงฟ้าอยู่
ครับ
งั้นเดี๋ยวต้องกลับมาหรือไม่ก็ไม่กลับ
ระวังคนวงฟ้า
ไปแล้ว
อืม มัน เขาน่าจะฟาร์มอิ่มอ่ะ ถ้ากลับมาก็รวยอ่ะ ดักคนรวยปะล่ะ
ดักคนรวยเราคนจนไหม
อืม เราก็ดักคนรวยไง
อ้อนเหรอ
ใช่ ปล้น ดักปล้นคนรวย
โอ้นะ กันไปนู่นแล้วไปรวยแล้วนะ
มาตาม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 
เออจ๋าไอวอล
ทิ้งทิ้งเดี๋ยวเก็บ ถ้าตามตูดทิ้งได้เลย
ทิ้งไปแล้วข้างต้นไม้อะ
เก็บมาละ เป่าสอง
ตรงนี้มีสกาหรือเปล่าครับ
อ่า สกาไม่เล่น อยากเล่น เอ เค เอ เค กับ เอ เอ็กซ์ แปด
โอเคครับ
เอ เอ็ก แปดมาอีกแล้ว เมื่อวาน เอ็ม พี แปด
ก็ เรียกอะไร เอ็ม เอ็กซ์ แปด
เอ็กซ์ เอ็ม แปดมั้งเหอะ
อ๋อ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เออ ปืนลูกซองว่ะ เอามาก่อนแล้วกันลูกซองอะนะ หมวกสองว่ะ เก็บนี่ก่อน ไม่ขึ้นบนเก็บนี่
หมวกสามอยู่ข้างหน้า นี่นี่ข้างหลังก็มีหมวกสามเนี่ย
เก็บ เก็บ เก็บดิส้ม
เก็บมันใส่ได้สองใบปะล่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บ
ให้ไปเก็บไหมถามไหมว่ามันใส่ได้สองใบปะ
อืม เก็บเผื่อให้ใบดิ ไหนตรงไหนส้ม
มันสามารถใส่แล้วเป็นหมวกหกได้ปะล่ะ
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
ได้นั้นแหละอยู่ข้างหลัง
เจอละ เจอละเจอละ การยิงเข้าวงกันนะส้ม
อืม
เจอ เอ เค แล้ว วิ่งหามาตั้งนาน ซองยามา
ผมผมเห็นตัวตรงนี้
เห็นตัวเหรอ ร่มนะ
เจอ เอ็ม เจ็ดเก้า บอกด้วยนะ เก็บลูกกระสุน เอ็ม เจ็ดเก้า ให้ด้วยนะ
ครับผม ผมมีอยู่สองลูกนะ
จะเล่น เอ็มเจ็ดเก้า
มีมีมีอยู่เต็มเลย
เล่นปืน ปืนระเบิด
กันอยู่ไหนวะ
โหนสลิงไปนู่นแล้ว ไม่ได้โหนสลิงยิงดีดตัวไปนู่นแล้ว
โหนสลิงก็มา
ดีดตัวเข้าวงไปวิ่งเข้าวง อยู่ในวงกดอันนี้นะกด skill เหลืองนะส้ม
เอว
ก็มีกล่องซ่อมมีกล่องไป
ไม่ใช่อยู่ในวง อยู่นอกวง
เกาะสามผมจะแตกแล้วว่ามีกล่องซ่อมต่อไป
ซ่อมเกาะไม่มี
เนี่ย
เอาไปจับสามมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เออแล้วกันไปไหนเนี่ยไม่เห็นในแมปเนี่ยเรดาร์เนี่ยโอ้อยู่นู่นสองร้อยกว่าเมตร
สองร้อยเมตร
ขึ้นบันไดดีกว่าวิ่งน้ำมันหนืด เอ๊ะขึ้นสะพานขึ้น
ขึ้นมา
ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน วิ่งน้ำมันหนืด
ตรงผมมีตัวมา
เราต้องรีบไปเติม
แล้วใจเย็น
ระวังนะพี่พี่วิ่งมาระวังนะมันอยู่บ้านใหญ่
อยู่ไหน
ทำ
บ้านแอลอ่ะ
ทำกำแพงเลย ไม่ใช่ครับ หน้าผมเนี่ยบ้านใหญ่
อ๋อบ้านใหญ่โอเค ส้มวิ่งมาบ้านแอลเขาอยู่บ้านใหญ่ อ้อมมาบ้านแอล
ๆขึ้น
อ้อมหลังมาเขาอยู่บ้านใหญ่ ทำไมเขาบอก ยิงแล้วเหรอ ขึ้นไปแล้ว ตามปะ นี่อยู่ไหนอะชุบชุบชุบ มันในวอลกันเลยเพื่อนมันก็ล้ม ระเบิด โอ้มัน กันดีว่ะ
นะพี่นะ
มันระเบิดลงมาว่ะโอ้ยแฟดหน้าตัวเองขาว เออยิงขึ้นไปเออมีปืนระเบิดด้วยว่ะลืม นี่นี่เอาดิ ตรงไหนตรงไหน
ลางโฟ
ข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่หน้านั่นแหละ หน้าที่นั่นแหละ
นี่ไง
หน้า
เฮ้ย ตรงระเบียงตรงระเบียง ส้ม
ชุบได้ชุบ
ส้มมันโดดลงมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดลงมาแล้วส้มเตรียมตัวยิงเตรียมตัวยิงมัน
มันโดดลงมา
เตรียมตัวยิงมัน เอ้าส้มไปแอบอันนี้หว่า <laughs> ก็นึกว่ารอยิงมัน หนีไปเลยหนีไปเลยหนีได้หนี
เอา
เนี่ยกลัวเลย
อ้อมหลังกำแพงเออ จุก มันอยู่ข้างหน้าเปลี่ยนปืนยิง โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันเดือด มันแปลงร่างเป็นพุ่มไม้แล้วมันก็คานมาโคตรแหมโคตรได้เลยวะ ลบอีกสิบห้า
อะไรครับพี่ <chuckles>